วันนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งเห็ดขอนจ้ะพี่น้อง แปลงนี่กับพิกัดก็อยู่บ้านสุขวัฒนาจ้ะตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ เป็นฟาร์มเห็ดของพ่อหอมกับแม่แพงจ้ะ เพิ่นกำลังเก็บผลผลิตอยู่ ช่วงนี้ราคาเป็นจั่งใดแหน่ได้ไปหาเจ้าของฟาร์มเพิ่นจ้ะ พ่อหอมสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
มืดๆแหน่จักหน่อยถ่ายทำแต่เช้าพี่น้อง
เหมือนบ่ค่อยเห็น
นี่เก็บไหม
กำลังเก็บพี่น้องเอ้ยออกหลาย
สะ อืม
รับสมัครผู้เก็บซอยอยู่นี่
บ่โอ้ยจนสิได้รับสมัครผู้เก็บซอย
<laughs> มันเก็บบ่ไหวแล้วนี่
อืม
ร้านหน่อยก็ซอยบางทีละร้านหน่อย
อาเดล
ครับผมหน่อยครับผมก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็ว
<laughs> งงนะ <laughs> อันนี้สิเลือกเก็บเอาแม่นบ่พอดอกใหญ่ๆบ่
เร็วเร็วเร็ว แมนดอกเก็บเก็บดอกม่วนนี่นี่นี่
ในก้อนเดียวกัน
นี่ดอกซ้ำนี่เขาจะเก็บออก
อืม จ้า
นี่ดอกเนี่ยนี่ ถ้าดอกสิเขาก็จงไว้ก่อนนี่นี่มันบ่อัน
ดอกจั่งซี้นี่คือรอบใดบัดนี้พ่อ รอบเที่ยงบ่
กับ ประมาณเที่ยง
อืมต้นนี้รอบรอบเช้าเนาะเก็บดอกเห็นมันบานจั่งซี้แม่นบ่
แม่นเก็บ แม่นนี่ก็เนี่ยเขาก็เก็บ
อ๋อจ้ะ
ถ้าเอาไว้โดนกว่านี้มันสิเฒ่าแห้งอะนะ
จ้ะพ่อหอมมีเห็ดนี่จักโรงเรือนจ้ะเดี๋ยวนี้
ห้อยเดี๋ยวนี้มันก็ หกโรงเรือน
หกโรงเรือนแบบนี้เด้อพี่น้องนี่
แม่นหกโรงเรือน
จ้ะ
เพราะว่ากำลังเอาออกเปิดเดือนนี้
เฮ็ด อืมเฮ็ดโรงเรือนก็แนมเบิ่งก็บ่เป็นตายากเด้ล่ะเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่ยากครับถ้าเฮามีไม้ไผ่มันบ่ยากดอกเฮ็ดนะ
จ้ะ มีไม้ไผ่แล้วก็เอาผ้าสแลนมุงซื่อๆเนาะพ่อแม่นบ่นี่
แม่น มีผ้ายางนำอยู่
พะยางนำบ่
แม่น
โอ้
มีผ้ายางใส่
จ้ะ
แล่มใส่เทิงอีกมันมันมันใส่
อืม
เทิงผ้ายางเทิงนี่ก็สามชั้นพอดีนะ
โอ้สามชั้น
แม่น เพราะว่าเปิดหน้าแรกเราต้องเอาอันนี้มุงซะก่อนว่าแสงมันบ่ให้แสงมันแห้งนะ
จ้ะ
ถ้าไปเปิดแสงแห้งมันสิแห้งมันสิบ่
โอ้มันสิแห้ง
แม่นถ้าถ้า
มันเห็ดก็สิบ่ออกบ่
มันก็บ่ออกแล้วมันแห้ง
อืม
เฮาก็ต้องโหทายโอ้เพิ่นอยากทาย
โอ้นี่
<laughs> ครับผมก่อนที่ล่ะครับผมที่ล่ะ
<laughs> เออเออเออเพิ่นอยากใส่ใหม่
เดี๋ยว
เอออันเป็นจั่งใดต่อก็พ่อ
บานก็ว่าเฮาเก็บหน้าแรกแล้ว บานเฮาก็ต้องเอาเฟืองนี่ออกเทิงๆให้มันแจ้ง
อ๋อ
หน้าสองมันจังสิได้แตกไว้นะ นี่คือดอกเนี่ยเฮาก็เก็บออกนี่ นี่มันใหญ่เนี่ย
ฮัลโหลครับ ออกหลายจนหูปีปุ้ยเนาะ เปิดอากาศให้มันดอกน้อยๆ
อื ม
ถ้าไงเขาก็ปี
นี่คือจังซี่เฮาเก็บออก แต่ว่าเฮ็ด พันธุ์นี่ไข่อยู่อันขามันบ่ใหญ่แหม
บ่
ปกติถ้าเฮ็ดม่วนอันมันสิขามันสิใหญ่กว่านี้เด้อันนี้มัน มันซ้ำเฮ็ดหน้าหน้าซองนี่เห็นบ่
เอาเอาเอา
นี่นาแรกแม่นบ่พ่อนี่
แม่นหน้าแรก
เอาอากาศหลายแห่งที่หลายแก่งจังบาง
บ่
หน้าซองก็ซุ่มอยู่พุ่น
จังว่าขามันหน่อยแห้ง
โอ้สูตรที่เฮ็ดให้ขามันน้อยคือเอาอากาศเข้าบ่
เอาอากาศได้หลาย
อากาศมันมันก็
อืม ราคาส่งแม่ค้าจั่งใดแม่แพงเดี๋ยวนี้
เจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบ
แม่แพงเอาเห็ดมาจักปีแล้วจ้ะเห็ดอันนี้
สี่ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้ว
แม่น
พาด
จบหลักสูตรล่ะ
จบหลักสูตรแล้ว ตัวนี้กำลังเปิดถุงใหม่ เปิด เปิดใหม่คือแกะถุงออกเบิดบ่
แม่นปาดหน้าถุงออกเออบ่มีบ่มี
จ้ะ โอ้นี่กำลังสิออก
อันพุ่น
นี่รุ่นนี้ยามใดสิได้เก็บพ่อหอมนี่
ก็บ่เกินมื้ออื่นมื้ออื่นก็ได้เก็บ
มื้ออื่นก็ได้เก็บ
แม่น
โอ้ผล
มันมันบ่โดนได้ว่าจะเปิดมันก็ได้เก็บไว้อยู่
จ้ะ
ฮะฮะ
ประมาณแสนหนึ่งบ่แม่แพงจั่งสิได้เป็นโรงเรือนเห็ด
บ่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  บ่พอดอกบ่พอแสนดอก
บ่
มันห้าหกหมื่นนี่ล่ะ
ห้าหกหมื่นก็เฮ็ดได้เนาะ
แม่น
สิได้ประมาณจักโรงเรือนแม่แพงทุนห้าหกหมื่นนี่
ห้าหกหมื่นก็สิได้อยู่ประมาณสาม
สามโรงเรือน
สามนี่ล่ะประมาณสามนี่ล่ะ
จ้ะเริ่มต้นเนาะ
แม่นเริ่มต้น
ถ้ารู้ว่ามีรายได้ก็คือจั่งค่อยเพิ่มขยายเอาพี่น้อง
แม่นแล้วก็จั่งขยายเอา
อันพี่น้องเราอยากมาเรียนรู้นำมาได้บ่แม่แพง
มาได้อยู่สอนเบิดซุอย่าง
สอนเบิดซุอย่าง
ตั้งแต่เพิ่นบ่ได้ซื้อก้อนเห็ดนำก็ยังได้บอกเพิ่นได้เพิ่นโทรมา
บ่
เพิ่นเอาเพิ่นเอาก้อนเห็ดบ่เป็นก็ได้เพิ่นก็โทรถามอยู่
โอ้
ก็ได้บอกเพิ่นคือเก่า
จ้ะสายเกิดกะ
โอ้โหต้องมันแตก
โรงเรือนก็เรียงกันเลยเนาะจ้ะพื้นที่ก็บ่หลาย
มีอะไรมีความพร้อมลมแรง
มีผ้ายางดำผ้าสแลนเนาะ
พยายาม หาคะแนน
ผ้ายางดำนำโอ
เฮ็ดหน้าสอง้
นี่โอ้เฮ็ดหน้าสองอันนี้เก็บมาแล้วจักเดือนนี่แม่แพง
เฮ็ดหน้าสองตัวนี้ หน้าสองกำลังเก็บ
หน้าสองกำลังเก็บ
หน้าสองหน้าสามตัวนี้หน้าสาม
พาดก็ยังได้เก็บอยู่เนาะ
แม่นกำลังออก
อืมนี่พอเก็บเลยแม่นบ่จ้ะนี่จั่งซี้
พอแล้วแต่ว่าได้เก็บ
อื้อสิเก็บทันบ่ล่ะสองเฒ่า
บ่ทันดอก
บ่ทันดอก <laughs> มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดซอยเราแหน่ <laughs> เออนี่
หน้าสองกำลังออก
ก็ใส่บ่ต้องสูงแฮงเนาะจ้ะเนาะนี่
แม่นสิบสองก้อน
สิบสองก้อน
สองแถว
สิบสองแถวถูกลงเลื่อนเลยแม่นบ่จ้ะมันยุบลงเรื่อยเนาะแม่นบ่
ถ้าเราลงเลือดสูงใส่สิบสามก็ได้มันก็เพื่อมันยุบลง
จ้ะ
เพื่อมันยุบอันนี้ก็ใส่สิบสองสิบสามแล้วมันก็ยุบลง
อืม
พอดี
ก้อนเห็ดเก่าจั่งซี้มีอยู่บ่
มีอยู่มีคนอยากได้บ่
ถ้ามีคนอยากได้ขายอยู่บ่
คนอยากได้ ลง
ไปใส่สวนใส่หยัง
ลงเรือละห้าร้อย
โรงเรือนละห้าร้อยจักพันก้อน
สี่พัน
สี่พันก้อนมาขนเอาเอง
แม่ โอนเอาเอง
นี่เด้อจ้ะนับก้อนนี่ประมาณสี่พันก้อนโรงเรือนละห้าร้อยมาเอา
ลงเรือนละห้าร้อยใส่หายางดีดีหายางหลายอยู่หันก็ใส่แต่หายางคือกัน
<laughs> บ่ จ้ะ ไปสมดินปรุงผักอั่นปรุงดินปลูกผักกะงามเนาะจ้ะเนาะอันนี้โอ้เขาท่าเขาท่าเอ้า แนะนำพี่น้องเฮาแหน่มือใหม่นี่ เรื่องทุนนั่นล่ะสำคัญเนาะ
แม่น
จ้ะสมมุติสิกู้ธกสมานี่เป็นตาได้ใช้หนี้เพิ่นบ่มาลงทุนเฮ็ด
ถ้า ถ้าเก็บได้ก็ได้
ถ้าเจ้าของเก็บเงินได้บ่แม่นเก็บเห็ดแม่นบ่
แม่น ถ้าเจ้าของเก็บเงินอยู่บ่แม่นเก็บเห็ด
ถ้าเก็บเงินอยู่
สมมุติว่าสมมุติว่าได้มามื้อนี้ก็ซื้อกินเบิดมันก็บ่ได้
ก็บ่ได้
แม่น
โอ
มันคือสำคัญที่ว่าเราซื้อกิน
้ จ้ะ
บัดเราสมมุติว่ามื้อนี้ขายได้สองสามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง ก็ซื้อกินแหน่ ใช้แหน่
อืม
หลายหลายอย่างเนาะมันก็เบิดติล่ะ
จ้ะ
เราก็ซื้อกินแหน่ปลายมันก็ว่าได้พันสองก็เอาไว้พันหนึ่ง พันสองร้อยก็ซื้อกินจั่งซั้นนะ
จ้ะ
คือซุมื้อนี้ได้ ได้มื้อละพันสอง พันสาม ได้มื้อละสอง ลางมื้อก็ได้สองพัน ลางมื้อก็ได้สามพัน
จ้ะ
ปลายมันก็ซื้อกิน ให้ซื้อ ซื้อขนมให้หลานก็ซื้อกับข้าวนำ
อืม
หมดพันก็เก็บไว้ เก็บไว้เป็นทุนมันต่อนะ
จ้ะเป็นทุนมันต่อก็เป็นกำไรนำ
อั่น แม่น ลง ลงทุนงวดนี้มันลงทุนรถสิบล้อหนึ่งเนาะ
อืม
รถสิบล้อหนึ่งก็สองหมื่น สองหมื่นแปด
จ้ะ
แต่ว่าได้ทุนคืนเนี่ยค่ะ
ได้ทุนคืนแล้ว
ได้ทุนคืนแล้ว
จ้ะ
เราเก็บได้ก็ได้ ถ้าเราใช้เก่งมันก็บ่ยัง
ถ้าใช้เก่งนี่ถ้าใช้เบิดเทิงต้นเทิงทุนบ่ต้องกู้มาเด้อพี่น้องบ่มีเงินใช้ธกสเพิ่น
<laughs> บ่มีเงินใช้หนี้เขาได้
เอออัน <laughs> เนาะ
เรา เรา เราต้องประหยัดแหน่เดะ เห็นว่าเฮ็ด มีเงินหลายใช้หลายมันก็บ่ได้เดะ
จ้ะ
ก็ต้องประหยัดเอา
จ้ะ
อันนี้ก็ประหยัดเอาก็พอได้อยู่ถ้าประหยัด
พอได้เนาะโอ้ถือว่าพอได้พี่น้อง
แม่น แม่นเราก็เก็บกินปลายมัน ต้นมันเราก็เอาไว้
จ้ะ
นี่เห็ดโสถิ่มนะตัวนี้
เอาไปเบิ่งเห็ดโสถิ่ม
อืม เอาถิ่มมันก็เอาถิ่ม ให้คนมาเอาไผก็บ่มาเอา
โอ้ก้อนเห็ดนี่บ่
แม่น
ให้คนมาเอาเทิงดอกก็ออกก็ยังบ่มีผู้มาเอาอยู่อู้ยเห็ดโสถิ่มก็ยังได้เก็บอยู่เด้อนี่พี่น้อง <laughs> เออใครอยากได้ไปใส่สวนใส่หยังก็มาเอาเด้อจ้ะเด้อใส่ไร่ยาง
บ่ นี่บ่ เห็ดโสถิ่ม ส่วนมากมันสิถืกกับไม้ยางเด้อ
จ้ะมันถือกับไร่ยาง
ไม้ยาง ไม้ยาง
ติดต่อเพิ่นมาเดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ให้จ้ะเราจื่อเบอร์โทรบ่ได้
บ่โทรจื่อบ่ได้เอาซื้อใหม่
อืม
ตัวนี้หน้าสองบ่นี่ หน้าสองกำลังแตกหน้าสอง
หน้าสองโอ้ดอกใหญ่ตัวละนี่เนาะ
อื้อ หน้าสองตัวนี้
ดอกใหญ่คือเก่าหน้าแรกเขาเก็บจักมื้อไม่แพงมันเบิด
หน้าแรกเก็บไปเรื่อยเรื่อยมัน ตัวนี้มันออกบ่เสมอกันนะ มันออกมันออก
บ่
มันออกบ่ครบคือ คือตัวนั้นมันออกค้รบมันเมื่อยก็เลยเฮ็ดให้มันออกไปหะ
โอ
มันเก็บบ่เมื่อยแหน่
โอ้มีวิธีเฮ็ดให้มันออกบ่หลายพร้อมบ่เดียวนี่
แม่น แม่น
อุ้ยอัจฉริยะแฮง
ออกหลายแล้วมันเมื่อย
<laughs> ออกหลายก็เมื่อยนี่แนวนี้เมื่อย
เมื่อยออกหลายนี่ นี่ เมื่อยแบบนี้เมื่อย
เก็บบ่ทัน
เก็บบ่ทันแบบนี้เมื่อย
โพดโพเนาะ
แม่น
เบิ่งติล่ะอุ้ย
เก็บบ่ทันแบบนี้เมื่อยแรง
เออ เอามีวิธีมีเทคนิคดีๆก็จั่งสิให้พี่น้องเราติดต่อมาสอบถามเด้อจ้ะเด้อมีเวลารับโทรศัพท์บ่ล่ะเฮ็ดหลายปานนี้ไม่แพง <laughs> เทิงหลานน้อยเนาะ
มื้อนี้คือ
ให้โทรมายามใด
ให้โทรมาช่วงยามมื้อแลง
ยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะเพิ่นจั่งสิว่างเด้อจ้ะเด้อ
เพราะว่าช่วงบ่ายคือสิบ่ได้ยุ่งยากแรง
เช้าเที่ยงแลงประมาณทุ่มหนึ่งพู้นล่ะเนาะแม่แพงเนาะจั่งสิได้มีเวลาคุยนำเทิงหลานน้อยเทิงเก็บเห็ดจ้ะอยู่สองเฒ่าเด้อจ้ะนี่เฮ็ดได้เสยจ้ะมีรายได้
มีแต่จ้างเอา
รายได้อยู่ข้างเรือนเนาะบ่ต้องไปกวงไปไกลเลย
แม่น
เฮ็ดหยังก็ลงทุนหลายคือกันนั่นล่ะ
นี่เฮ็ดหยังสิเป็น
แต่ว่าอันใดสิคืนทุนเราไว
ตัวนี้ขึ้นไวอยู่นี่มันบ่มีสารเคมี
ได้ไวเห็นเงินไว
มันบ่มีสารเคมีนั่นนะ
อืม เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจผู้ใดอยากได้ความรู้ก็จั่งทักมาเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณแม่แพงหลายๆจ้ะคลิปนี้จ้า
จ้าจ้า
ให้เพิ่นเก็บเห็ดพี่น้องเหือแตกเหือแตนแล้วสิทันแม่ค้าบ่
สิบ่ทันไหมค่ะแม่ค้าสิเอาจักหน่อยนี่
จ้ะ